ในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะชวนคุยให้ฟัง จากประสบการณ์นะครับที่ได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้บริหารระดับสูงขององค์กร สองสาม แห่ง เพื่อปรับปรุงพัฒนาวิธีการในการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับให้มีความชัดเจนมากขึ้น โดยการปรับระบบ เค พี ไอ เข้ามาใช้นะครับรวมทั้งการปรับปรุงแบบฟอร์ม การทำความเข้าใจกับบุคลากรที่เป็นหัวหน้างาน รวมทั้งพนักงานที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการ implement ระบบการบริหารผลงานนะครับ ซึ่งก็ได้เห็นมุมมองเห็นประสบการณ์มีข้อที่เรียนรู้หลายอย่างนะครับ จากการที่ไปทำงานเป็นที่ปรึกษาตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ฟังคุยถึงเรื่องที่ เอช อาร์ จะต้องระวังเกี่ยวกับการบริหารผลงานโดยเฉพาะ ในเชิง ที่จะต้องระแวดระวังกับ ความคิดความอ่านของพนักงานที่มีต่อระบบนี้ ทุกท่านครับในงานเขียนในตำราหรือในบทความของกูรูของผู้รู้ในด้านบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยหลายเรื่องได้พูดถึงความสำคัญของการบริหารผลงานที่มีผลต่อความสำเร็จขององค์กรนะครับ โดยในลักษณะที่การบริหารผลงานหรือว่า performance management เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่องค์กรนิยมนำมาใช้เพื่อที่จะกำหนดเป้าหมายขององค์กร และกำหนดเป้าหมายของคนทำงานให้มันสอดคล้องต้องกันนะครับ สามารถที่จะประเมินผล สามารถที่จะให้รางวัลตอบแทน สามารถที่จะต่อยอดเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการพัฒนาการ เสริมสร้างความเติบโตก้าวหน้าในอาชีพ การธำรงรักษาของบุคลากรนะครับ โดยสาระหลักของ Performance Management เนี่ยจึงมุ่งเน้นไปที่เรื่องของความสำเร็จขององค์กรนะครับ คือเอาเป้าหมาย เอาภาพที่องค์กรอยากจะเป็นในปีหน้าในอนาคตเนี่ยนะครับมาเป็นตัวตั้ง จากนั้นก็เป็นการตั้งเป้าหมายในระดับองค์กร ตั้งเป้าหมายระดับหน่วยงานนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดเป้าหมายขององค์กรลงสู่เป้าหมายของหน่วยงาน รวมถึงตำแหน่งงานตามระดับนะครับ แน่นอนว่าในกระบวนการในขั้นตอนของการบริหารผลงานเนี่ย คนที่มีหน้าที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันเกิดผลก็คือคนที่เป็นหัวหน้า ซึ่งจะต้องน่าทำหน้าที่หลักในการบริหารผลงานของลูกน้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ feedback ให้คำแนะนำนะครับ การสอนงาน การวางวางแผนพัฒนา การติดตามการประเมินผลเพื่อให้พนักงานทำงานได้ตามเป้าหมายที่กำหนด สาระหลักของมันเป็นแบบนี้ แต่ส่วนหนึ่งที่ เราพึงจะต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ก็คือนอกจากระบบการบริหารผลงานที่มีประสิทธิผลเนี่ย นอกจากจะต้องอาศัย นโยบายอาศัยผู้บริหารที่ให้ความสำคัญและสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับ มีระบบคือออกแบบระบบออกแบบแนวทางขั้นตอนกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันไม่ยากมากนัก ไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ก็สามารถนำไปใช้ได้จริง รวมทั้งผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ก็ดีเป็น Line Manager เองเนี่ยนะครับ จะต้องเข้าใจระบบพร้อมกับลงมือปฏิบัติตามได้เนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้เลยก็คือ การที่ เอช อาร์ จะต้องพยายามทำความเข้าใจหรือพยายามมองให้เห็นว่าพนักงานมีความกังวลต่อการบริหารผลงานในเรื่องไหนบ้างในประเด็นไหนบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า แม้การบริหารผลงานจะมีระบบที่ดีมาก แต่พนักงานไม่อิน พนักงานยังมีความไม่เข้าใจในสิ่งที่เป็นแนวทางวิธีการบริหารผลงานเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะอาจจะเกิดการต่อต้าน หรือทำให้หัวหน้าเองก็ยากที่จะนำระบบการบริหารผลงานเนี่ยไปใช้นะครับ สุดท้ายแล้วระบบการบริหารผลงานหรือว่า performance management ที่เราอยากจะทำเนี่ยก็กลายเป็นแค่การประเมินผลงานตามปกติ เอช อาร์ เองเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของความกังวลของพนักงานที่มีต่อการบริหารผลงานนะครับ ผมมีคำแนะนำนะครับที่ ได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ในในบทบาทของการเป็นที่ปรึกษาที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยากจะแชร์ให้ท่านผู้ฟังที่เป็น เอช อาร์ ได้ลองนำไป ประกอบการคิดทบทวนหรือพิจารณาว่าเราจะหาวิธีการในการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรดีนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะคุยคือ ความกังวลว่าเป้าหมายขององค์กรจะทำได้จริงเหรอ เป็นไปได้ที่พนักงานจะกังวลว่าเจ้านายกำหนดเป้าหมายที่ยากเกินไปหรือเปล่า เป้าหมายที่ว่านั้นน่ะมีทรัพยากรมีเครื่องมืออะไรรองรับหรือเปล่า เช่น มีเป้าหมายที่จะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของพนักงานให้ สามารถที่จะสื่อสารในการทำงานได้ แต่ไม่มีงบประมาณ ในการฝึกอบรมในการพัฒนาลูกน้องเลย หรือไม่ได้กระตุ้นให้พนักงานเห็นความสำคัญของการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้มันก็คงยากที่จะ บรรลุเป้าหมายที่เจ้านายบอกไว้ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ลูกน้องบางคนเนี่ยยังอาจจะกังวลว่าแล้วเป้าหมายที่องค์กรถ่ายทอดลงมาที่หน่วยงานเนี่ยนะครับเป็นธรรมหรือเปล่า ยากเกินไปไหม ง่ายเกินไปไหม แล้วจะกำหนดเกณฑ์ในการประเมินอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่อยากจะคุยให้ฟังก่อนนะครับ อันที่สองคือความกังวลว่าหัวหน้าจะไม่พัฒนาอะไร ระบบการบริหารผลงานเนี่ย นอกจากมันจะมีการตั้งเป้าหมายร่วมกัน ระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านะครับ ลูกน้องกับหัวหน้ายังจะต้องทำการวางแผนการพัฒนา เป็นรายบุคคลนะครับ ที่เรียกว่า personal development plan นะครับ หรือบางองค์กรก็จะเรียกว่า individual development plan คือหัวหน้ากับลูกน้องมาคุยกันว่า ลูกน้องยังขาดทักษะความรู้ความสามารถยังขาดความเชี่ยวชาญอะไรบ้างที่ จะเป็นส่วนสำคัญสำหรับการทำให้เป้าหมายงานบรรลุผลได้นะครับ สิ่งที่เป็นเป้าหมายการพัฒนาตัวเขาเนี่ยที่คุยกับหัวหน้าไว้แล้วเนี่ยจะนำไปสู่การ พัฒนาตัวเขาจริงหรือเปล่า เพราะไม่เคยเห็นหัวหน้าเคยส่งเขาไปฝึกอบรมไปพัฒนาเลย ไม่เคยเห็นหัวหน้าสอนงานนะครับ ไม่เคยเห็นหัวหน้า feedback กับเขาอย่างสร้างสรรค์นะครับ ไม่เคยเห็นหัวหน้าให้คำแนะนำในการปรับปรุงงานเลยนะครับ เวลาที่ทำงานผิดพลาด หรือทำงานไม่ถูกต้องตามที่หัวหน้าต้องการก็มีแต่ติ มีแต่บ่นอย่างเดียวนะครับ ความกังวลต่างๆเหล่านี้ มักจะทำให้ลูกน้องเนี่ย เกิดการต่อต้าน หรือไม่ค่อยอินกับเรื่องของการบริหารผลงานที่หัวหน้าอยากจะเอามาใช้ที่ เอช อาร์ ที่องค์กรอยากจะเอามา ปรับใช้ในหน่วยงานนะครับ อันที่สามเป็นความกังวลว่าเอาเข้าจริงๆแล้วหัวหน้าก็จะมีแต่ ความรู้สึก เอาความคิดความอ่านของตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ ซึ่งสะท้อนออกมาจากหลายเรื่องเช่น มีระบบการประเมินแต่ก็ไม่เอามาใช้ ไม่ได้กำหนดหรือไม่ได้พูดคุยเป้าหมายงานนะครับ ตัวชี้วัดผลงานอะไรต่างๆก็ไม่ชัดเจน พอถึงเวลาพอถึงรอบที่จะประเมินก็ค่อยมาว่ากันสักทีหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนี้ พนักงานจำนวนหนึ่งจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยยังกังวลว่า เป้าหมายที่ว่ามาเนี่ย บางคนก็ง่าย คนที่ใกล้ชิดกับหัวหน้าหน่อยก็ไม่ค่อยยากมากนัก แต่บางคนก็ยากๆนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย แต่บางคนก็ได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้าซะเต็มประดานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มักจะเป็นเพราะหัวหน้าเนี่ยเวลาที่ มอบหมายให้ลูกน้องคนไหนไปแล้วลูกน้องคนไหนทำได้ ก็อยากจะให้ลูกน้องคนนั้นทำงานอยู่ตลอดนะครับ เพราะมันก็การันตีผลสำเร็จ นะครับ การันตีว่างานที่ตัวเขามอบหมายไปให้กับลูกน้องเนี่ยจะสามารถ เอ่อ เกิดผลลัพธ์อย่างที่อยากได้นะครับ ลูกน้องบางคนกังวลว่า เวลาที่จะประเมินผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย หัวหน้าก็จะเอาแต่ความรู้สึกความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับทำให้ผลการประเมินออกมาเบี่ยงเบนจากข้อเท็จจริงนะครับ เบี่ยงเบนจาก สิ่งที่เป็นผลงานจริงๆของเขานะครับ นานวันเข้าความรู้สึกแบบเนี้ยความกังวลใจแบบเนี้ยก็จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ บั่นทอนระบบการบริหารผลงานนะครับ เอช อาร์ จึงพึงต้องระวังในหลายเรื่องที่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับ เรื่องแรก ผู้บริหาร ควรจะต้องให้การสนับสนุนแนวทางการบริหารผลงาน เพื่อนำไปใช้ได้จริง แล้วก็นำไปใช้อย่างจริงจังนะครับ อันที่สอง หัวหน้างานทุกระดับนะครับ ควรจะต้องเข้าใจ แล้วก็สามารถใช้ระบบการบริหารผลงานได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจในเรื่องของการกำหนดตัวชี้วัดผลงานนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายงานนะครับ รวมทั้งความเข้าใจในการประเมินทักษะ และก็พฤติกรรมของลูกน้องนะครับ ที่องค์กรหลายๆแห่งอาจจะที่มีระบบ competency เนี่ยเรียกว่าเป็น functional competency นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินนะครับ หลายๆองค์กรก็จะกำหนดน้ำหนัก ในการประเมินสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากการประเมิน เค พี ไอ นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ หลายๆองค์กรจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้ เอช อาร์ ยังพึงต้องมั่นใจให้ได้ว่าหัวหน้างานมีทักษะในการพูดคุยในการสื่อสาร เรื่องการ feedback นะครับ เรื่องของการบริหารผลงานกับลูกน้องอย่างสร้างสรรค์และเป็นธรรมนะครับ หัวหน้างานมีทักษะในการสอนงาน รวมทั้งย้อนหลังกลับไปก็จะเป็นเรื่องของความสามารถในการตั้งเป้าหมายงานนะครับ ในการวางแผนผลการปฏิบัติงาน แล้ว เอช อาร์ เองก็คงต้องมีระบบ มีเทมเพลต หรือมีแบบฟอร์มสำหรับการให้หัวหน้ากับลูกน้องนะได้คุยกันในเรื่องของการวางแผน เป้าหมายหรือวางแผนการพัฒนาของตัวเองนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยให้ฟังคือ เอช อาร์ พึงจะต้องมั่นใจว่าหัวหน้างานเนี่ยสามารถมองผลงานของน้องๆได้อย่างถูกต้องตามข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นธรรมนะครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้หัวหน้าสามารถ feedback ลูกน้องได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกท่านครับอยากจะคุยให้ฟังถึงผลการสำรวจของ Willis Tower Watson ซึ่งเป็นองค์กรที่ปรึกษาแห่งหนึ่งนะครับ Willis Tower Watson เนี่ยนะครับรายงานผลการสำรวจออกมาให้เห็นว่าองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยยังคงใช้ ระบบการบริหารผลงานอยู่นะครับ มีองค์กรส่วนน้อยเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับที่ไม่อยากจะใช้ระบบการประเมินผลงานนะครับหรือการบริหารผลงานอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นรายงานของ Willis Tower Watson เนี่ยที่อยากจะชี้ให้เห็นประกอบกับ สิ่งที่เราพูดคุยกันในครั้งนี้เลยก็คือ นอกเหนือจากการมี process มีกระบวนการนะครับ นอกเหนือจากการมีการสื่อสารนะครับ มีการวัดที่โปร่งใส มีเทคโนโลยีในการ ในการประเมินผลงานนะครับ ในการติดตามผลงานของลูกน้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่จะเป็นเงื่อนไข ความสำเร็จของการบริหารผลงานคือ effectiveness ของคนที่เป็นหัวหน้างาน ซึ่งองค์กรคงจะต้องพิจารณาให้ความรู้ทักษะเสริมประสบการณ์ ให้เครื่องมือให้มุมมอง ให้วิธีการอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้หัวหน้างานเนี่ยสามารถบริหารผลงาน สามารถที่จะสื่อสารพูดคุย สามารถที่จะให้ feedback สามารถที่จะประเมินลูกน้องได้อย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนตรงตามเป้าหมายงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นเคยครับ หากท่านผู้ฟังอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือมุมมองประสบการณ์ระหว่างกันเนี่ยก็สามารถอีเมลมาพูดคุยกันได้หรือแอดไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ให้ไปนี้นะครับ ในเรื่องต่อๆไปที่จะนำเสนอก็จะเป็นเรื่องของ เอช อาร์ ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังที่ ให้เกียรติสนใจติดตามรายการนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ